สวัสดีครับอาจารย์
หวัดดี เอ๊ะพี่ไก่
โอ้ไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงจังเลย
ยินดีดีใจว่ะที่เจอพี่เนี่ย
อืม ได้
วันนี้เดี๋ยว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 
ยินดียินดีที่เจอกันที่บ้าน
ใช่ดีนะไม่ต้องไปโรงพยาบาลสนาม
ไม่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 คอมาจากโรงพยาบาลสนาม
<laughs> เดี๋ยวก่อนพี่ไก่วันนี้เรามาทำอะไรกันครับเนี่ย
ครับ วันนี้รายการเป็นเหตุเป็นผลกลับมาอีกแล้ว
โอ้เกือบลืมแล้วนะว่ารายการอะไร
นะ คราวที่แล้วอาจารย์เราเราคุยไปมีคนเขาดูแล้วเขาก็บอกว่าเขารอติดตาม
นะครับ
ปรากฏว่าเราก็ไม่ได้ทำสักที เพราะว่าพอโควิดมาปุ๊บต่างคนต่างก็แยกย้ายหนีกันไปคนละทิศคนละทาง
ไม่ได้กลัวจริงๆอ่ะไม่ได้กลัวแต่วันเนี้ยวันวันที่เราถ่ายทำกันวันนี้ยอดมันขึ้นหมื่นเจ็ดนิดๆเท่านั้นเองนะครับนะเราก็เลยต้องอยู่ประจำที่ตั้งแต่วันนี้มันมันคันเนื้อคันตัวนะมันไม่ไหวแล้วเราต้องมาคุยกันสักนิดนึงเอ๊ะมันมีอะไรใหม่ๆสำหรับแพลตฟอร์มไหมถ้าเกิดเรามาดูเกี่ยวกับเรื่อง
เรา <laughs> ครับ ครับ
Marketing เนี่ยการ
เรื่อง
เออเราเราเราคุยที่มันเกี่ยวเนื่องเนี่ยไอ้คำว่าแพลตฟอร์มเนี่ย
อือฮึ
เช่นอะไรบ้าง
มันมันจริงๆจริงๆแพลตฟอร์มเป็นส่วนหนึ่งของหลายๆเรื่องที่เราเราวันนี้เราอยากจะคุยเรื่องอะไร
ครับ
ที่มันเกี่ยวเนื่องกับแพลตฟอร์มบ้าง
เอาเรื่องนี้มาเรื่องนี้ผมเห็นมาเรื่องนึงเรื่อง
ครับ
Hybrid Marketing
เออเรื่องไฮบริดนี่ผมต้องต้องเป็นคนถามอาจารย์แล้วนะผม
ไอเอางั้นเลยเหรอ
ผม ผมเอ่ออาจจะต้องพึ่งความรู้ดีกว่านะพึ่งความ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอางี้ความหมายของ
คำ
Hybrid Marketing นี่ในความในในความเข้าใจของพี่ไก่นี่คืออะไรอ่ะ
ผม ผมก็รู้จักแต่รถไฮบริดแล้วอาจารย์
อ่ะรถรถไฮบริดเป็นไงรถไฮบริด
<laughs> รถรถไฮบริดก็คือรถที่ใช้พลังงานระหว่างน้ำมันกับไฟฟ้ารวมกัน
อืม
ใช่ไหมฮะเออแต่ต้องใช้ด้วยร่วมกันแบบเขาเรียกอะไรนะมีความผสมผสานอย่างลงตัวและกลมกลืนด้วยนะ
โอเค เฮ้ยไอ้คำดีว่ะพอดีเป็นนั่งหาข้อมูลมานะคำว่าไฮบริดเนี่ยมันจากรากศัพท์เนี่ยนะจากรากศัพท์เนี่ยมันแปลครับอ่ามันแปลว่าผสมนะลูกผสมพี่ไก่
ครับ ครับ ครับ
คำว่าลูกผสมนี่จริงๆเนี่ยเราใช้กันมานานแล้วพี่ไก่เคยเห็นพันธุ์ข้าวลูกผสมไหม
ครับ ครับ เออ
พันธุ์ข้าวลูกผสมประเทศไทยมันมีปัญหาก็คือเอ่อข้าวนี่มันอะไรนะพอถึงหน้าน้ำหน้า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 ทำนาเนี่ยฝนมันจะเยอะใช่ป่ะ
ครับ
ปัญหาก็คือน้ำท่วมน้ำท่วมข้าวใช่ไหม
อืม
นะครับแล้วก็ปัญหาก็คือข้าวเนี่ยรวงมันรวงมันสั้นก็คือเมล็ดมันน้อยเขาก็เลยเอาพันธุ์ข้าวนะที่รวงมันยาวเมล็ดมันเยอะ
ครับ ครับ อืม
กับพันธุ์ข้าวทนน้ำนะครับสองพันธุ์มาผสมกันเขาเรียกว่าพันธุ์ข้าวลูกผสม
อืม พูดง่ายๆว่าเอาจุดเด่นของแต่ละพันธุ์
ใช่ใช่นั่นแหละ
มาผสมกัน
อ่ากล้วยไม้เห็นนะ
เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพของข้าวพันธุ์ดี
นั่นแหละอ่า
อืม เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเป็นเขาเรียกอะไรนะอาจารย์พูดเมื่อกี้ว่าด้านการตลาด
ข้าวพันธุ์ดี
Hybrid ใช่ไหม
ใช่
ก็ต้องเป็นการเอาจุดเด่นของแต่ละมุมตอนนี้มันเราจะเราจะบิดตรงไหนบ้างล่ะอาจารย์
ไอ้ อ่าเรามาดูกันอย่างอย่างเมื่อกี้เนี้ยเนี่ยถ้าเผื่อเราเราดูนะ Hybrid เนี่ยนะครับตอนนี้มันมีเหตุก่อนมามาดูก่อนว่าสาเหตุของไอ้ก่อนที่จะ
ครับ
Hybrid เนี่ยนะมันเกิดอะไรบ้างหนึ่งมันเกี่ยวกับเรื่องคนพฤติกรรมของคนตอนนี้มันเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงไปมากมายเลยไอ้เทคโนโลยีที่เราใช้อย่างเงี้ยนะ
เออ
นะครับเรารับรับข้อมูลมาเยอะแยะใช่ป่ะ
อืมอืมอืม
เราดูข่าวต่างประเทศตอนนี้พี่พี่ไก่ก็ดู Netflix ใช่ไหม
ครับ
นะ Netflix เนี่ยมันเป็นไง
คนดูทีวีฟรีทีวีน้อยลง
ใช่
เพราะว่าทีวีฟรีทีวีมันโฆษณาเยอะ
เออนั่นแหละมันเพราะเรื่องนี้มันน่าเบื่อคนก็เลยมีทางเลือก
ชีวิตมันก็เลยเปลี่ยน
ใช่อันนี้มันเป็นเทคโนโลยีอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อเป็นพฤติกรรมของคนนะพฤติกรรมของคนเนี่ยเวลาคนเนี่ยมันอยู่คนละมุมโลกนะ แต่ตอนนี้เราเห็นนะเราเห็นข้อมูลมัน cross cross the world ใช่ไหม cross over the world
ครับครับ
หมายถึงว่าเราเนี่ยก็เห็นข้อมูลของต่างประเทศนะครับต่างประเทศก็เห็นข้อมูลของเราเอาง่ายๆนะ
อืม
อ่าฝรั่งชอบกินแกงอ่าชอบกินผัดไทยต้มยำกุ้ง
อืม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 
ใช่ไหมแล้วคนไทยอ่ะคนไทยอยากกินแฮมเบอร์เกอร์กับไก่ทอด
สปาเกตตี้
เออสปาเกตตี้ก็คือมันเป็น Hybrid ในเรื่องวัฒนธรรมการกินเราอิงพฤติกรรมของคนต่างประเทศต่างประเทศก็
อืม
อิงพฤติกรรมของของคนประเทศเราเขาเรียกว่า cross cultural อันนี้มันก็เป็น
อืม อืม
hybrid cultural นะครับนะ
อืม
มันก็ทำให้เกิดตลาดอีกตลาดหนึ่งขึ้นมาอีกอันนึงก็คือเขาบอกว่าพัฒนาการของระบบเทคโนโลยีดิจิตอล
อืมดิจิทัลเปลี่ยนโลก
เทคโนเทค เอออินเทอร์เน็ตเปลี่ยนโลกเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะครับ
ในในยี่สิบปีที่ผ่านมานี่ ยี่สิบปีถอยหลังตั้งแต่ปีสองพันอ่ะเอาง่ายๆ
อ่าเป็นไงบ้างไหน
สองศูนย์ศูนย์ศูนย์เนี่ยมาถึงปัจจุบัน
มันเกิดอะไรบ้าง
โลกอินเทอร์เน็ตมันเปลี่ยนไปมันทำให้ทุกอย่างอย่างหลายหลายอย่างเปลี่ยนไปหมดย้อนไปยี่สิบปีที่แล้ว
ว่าไง
ยังโอนเงินผ่าน ผ่านโทรศัพท์มือถือไม่ได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ใช้โทรศัพท์มือถือโอนเงินอย่างเดียวเลย
อยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำก็โอนเงินได้ถูกป่ะ
อืม เอ่อจ่ายเงินก็ไม่อยากจะใช้แบงค์เลยนะตอนนี้พอโควิดระบาดนี่เลิกใช้แบงค์
เออใช่
จ่ายเงินด้วยโทรศัพท์มือถือหมดเลย
digital banking เข้ามาเนี่ยอันนี้เห็นไหมเปลี่ยนพฤติกรรมแล้วนะครับแล้วตอนตอนนี้เรามาดูไอ้ไอ้เทคโนโลยีอันนี้มันก็เข้าไปสู่ชีวิตของพวกเราแล้วบอกอย่างทีวีเนี่ยมันก็เป็นทีวีแบบผสมผสานเข้ามาเทคโนโลยีเมื่อก่อนถ้าเกิดจะใช้ไอ้อินเทอร์เน็ตเนี่ยนะเราต้องใช้ในคอมพิวเตอร์เราต้องใช้ในแท็บเล็ตใช่ไหมแล้วตอนนี้ทุกอย่างเราลิงก์นะเอาโทรศัพท์เข้ามาลิงก์กับทีวีเรา
ครับ ครับ ครับ
search หาข้อมูลขึ้นบนทีวีได้นะครับนะเราเปิด
อืม อืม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 
iPad เราเปิดแท็บเล็ตนะครับนะเอาทีวีเป็นจอมอนิเตอร์ได้เอาทีวีเป็นจอโรงภาพยนตร์ได้ทุกอย่าง
อืม อืมอืม
ลิงก์ด้วย Wi-Fi ใช่ไหม
พวกผมว่าพวกนี้ก็เป็นส่วนเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้พฤติกรรมของมนุษย์เปลี่ยนเปลี่ยนด้วยเปลี่ยนด้วยตัวมนุษย์เองด้วยแล้วก็เปลี่ยนด้วยตัวเทคโนโลยีด้วย
ใช่ เทคโนโลยี ใช่ใช่
อืม แล้วระบบสังคมก็เปลี่ยน
ก็เลยเปลี่ยนไป ใช่
อืม
สำหรับไอ้ตอนนี้นะ อ่า เกี่ยวกับทางด้านการตลาดนะ การตลาดแบบโดยตรงเลยเนี่ยนะ
อืม ครับ
เขาบอกว่าไอ้ Hybrid เนี่ย Hybrid ของการตลาดคือการตลาดแบบออนไลน์กับออฟไลน์
ครับ
เออ พี่ไก่ พี่ไก่เห็นด้วยไหมว่าอย่างเงี้ยมันเป็น Hybrid ไหม
อันเนี้ยถ้าเราสามารถทำออนไลน์กับออฟไลน์อ่ะให้มันลงตัวเขาเรียกให้มันกลมหมุนไปด้วยกันเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการไฮบริดนี่สำคัญนะอาจารย์นะเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อ่าไหนไหนบอกหน่อยจากประสบการณ์เนี่ยอ่าก่อนก่อนก่อนโควิดนะมันมีผลยังไงกับธุรกิจหลังโควิดเนี่ยพอระหว่างมีโควิดเนี่ยขณะนี้เลยนะนะอ่าพี่ไก่ต้องใช้ยังไงบ้างเกี่ยวกับการทำออนไลน์เข้ามาประกอบกันเอาเอาเรื่องการตลาดก่อนนะเรื่องการตลาดเนี่ย
โอ้มีมีมีผลเยอะเลยนะอาจารย์เรื่องการตลาดเอายกตัวอย่างง่ายๆ
เป็นไงบ้างครับ
ช่วงช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยการออกหาลูกค้าด้วยการเอ่อไปหา
เมื่อก่อนเราต้องพบนะ face to face นะ
เอ่อไปหาไปอะไรเงี้ยมันก็เยอะอะนะแต่พอตอนหลังๆเนี่ยบางทีเออลูกค้าก็
ครับ ลูกค้าก็ไม่อยากพบเรานะ
ไม่ค่อยอยากพบ
เออกลัวเหมือนกัน
คือปฏิเสธการพบอะไรพวกเนี้ยใช้วิธีการตอนหลังๆก็เลยต้องใช้ทั้งทั้งเอ่อการแชทผ่านไลน์ผ่านอะไรพวกเนี้ย
ใช่ ครับ ครับ
หมดทั้งหมดนะทุกอย่างในทุกๆช่องทางที่มันเป็นดิจิตอลเนี่ยเอามาใช้ให้หมดแต่ก็ยังถือว่าผมว่าแม้กระทั่งการใช้ไลน์คุยกับลูกค้าเนี่ยก็ผมว่ายังก็ยังไม่ใช่เอ่อออนไลน์เสียทีเดียวนะ
อ่า เดี๋ยวไหนลองบอกหน่อยอ่าถ้าเบอร์ออฟไลน์เนี่ยเราเราเข้าใจออฟไลน์นะ
อืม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 
ขายด้วยตัวบุคคลนะครับมีพนักงานขายมีหน้าร้านอะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
โดยเฉพาะร้านอาหารร้านอาหารนี่สำคัญนะเมื่อก่อนนี่
ครับ
เราเราจะบอกอย่างเดียวเลยว่าเอ่อต้องกินในร้านเท่านั้นนะ
อืมอืมอืม
นะครับขายของเนี่ยอย่างห้างสรรพสินค้าเนี่ยมันจะได้อารมณ์ในการเดินหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับนะ
อืม
อ่าแต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปมันไปไม่ได้
ไม่แต่อาจารย์บางบางอย่างบางอย่างมันก็ทำออฟไลน์ไม่ได้เราต้องต้องยอมรับก่อนนะบางอย่างมันทดแทนได้แต่บางอย่างก็ทดแทนไม่ได้
เช่นเช่นอะไร
เช่น อาจารย์กินก๋วยเตี๋ยว
ปัญหาเขาบอกว่าผมผมอ่านในนี่นะในพันทิปหรืออะไรเนี่ยนะปัญหาทำไงไม่ให้เส้นเล็กมันติดกัน
อ่ะ เออเออเออ
ใช่ไหมถ้ามากินที่ร้านเออกินกินที่ร้านปุ๊บมันกินได้ออกมาเป็นเส้นๆเลยใช่ไหม
มันใส่ เออเออเออ
เออแต่ว่าพอกินที่บ้านใช่ไหมแค่สามสิบนาทีนะมันติดกัน
เออมันมามันถุงอยู่ยังไงมันออกมาเป็นถุงอย่างนั้นอะ
เออแล้วก็บอกว่าการคลี่เส้นเล็กให้ออกมาไม่ติดกันนี่เป็นทำยังไงโอ้โหสารพัดวิธีใช่ไหม
เออ เออ <chuckles>
เขาบอกอรรถรสนะอรรถรส
มันมันไม่ใช่แค่เรื่องเส้นติดกันแต่เนื่องจากว่ามันเป็นเรื่องของอุณหภูมิความร้อนเป็นรสชาติอาหารที่มัน
ใช่ใช่
มันต้องได้ขณะเวลานั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือผมถึงบอกอาจารย์ว่าบางทีออนไลน์มันก็ ทำได้บางอย่างบางอย่างทำไม่ได้แต่ไอ้ไอ้ที่ทำไม่ได้เราคงต้องละไว้นะผมว่าเราก็ไปเปลี่ยนไปไปอะไรไม่ได้
ใช่ ไม่ผมผมว่านะในในความคิดของผมมันทำได้แต่ประสิทธิภาพที่มันออกมามันไม่ดีนะ
อ่ามันไม่ดี
เออมันมันไม่ดีอย่างที่เราต้องการ
แล้ว แล้วสำคัญคือมนุษย์ยุคนี้มันมัน emotion มันสำคัญซะด้วย
ใช่ใช่ใช่ emotional ใช่
อารมณ์สำคัญ
นั่นนะอารมณ์อารมณ์ไอ้ไอ้แต่มันเป็นหลักของการตลาดนะเราขายอารมณ์นะถ้าเกิดขายอารมณ์เนี่ยนะอันนี้แล้วกันพูดพูดพูดล้ำไปนิดนึงนะกับไฮบริดเนี่ยถ้าเผื่อเราขายขายอาหารใช่ไหม
อืม อ่า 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 เออเออ
ขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันน่ะขายก๋วยเตี๋ยวนะถ้าเผื่อเราเราสั่งออนไลน์ใช่ไหมเราจะได้แต่เมนูที่เราอยากกินใช่ไหม
ครับ ครับ
นะ ประมาณหนึ่งถึงสองเมนูเนี่ยก๋วยเตี๋ยวสองห่อเราก็อิ่มอิ่มกระหน่ำแล้วใช่ไหมครับนะจุกแล้วแต่ถ้าเผื่อเราไปที่ร้านนะ
อืมอืม อ่าอ่า
มันมันมีของอื่นใช่ไหมน้ำน้ำเอาแค่น้ำเฮ้ยวันนี้โอเลี้ยงอร่อยนะเฮีย
ขอ
ใช่ไหมเอาโอเลี้ยงหน่อยไหมเนี่ยโอ้โหต้มใหม่ๆเลยนะแล้วเห็นวันนี้เกี๊ยวเกี๊ยวทอดนะโอ้โหอร่อยยังบอกใครเลยร้อนๆเอามากินด้วยไหมกับก๋วยเตี๋ยว
อ่าอ่า ถูกถูกถูกเชียร์ด้วยอารมณ์
อ่ะก็นี่ up upsell เขาเรียก upsell ไปเรียบร้อยแล้วนะกินอาจจะกินนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันมันมีอารมณ์และบางทีการไปสนทนากับอ่าคนขายใช่ไหมเป็นเพื่อนกันแบบสนทนาเป็นไงบ้างสบายดีไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็น
อ่า อ่า
emotional เข้ามาเหมือนกัน
ครับครับ
ทำให้เราอยากออกไปข้างนอกแต่ว่า
อืม
ผมว่านั้นเราพูดนะถ้าเผื่อทางไฮบริดนะคือการปรับตัว
อืมอืม
ปรับตัวเหมือนกันว่าเอาเอาร้านอาหารก่อนเอาเอาตอนนี้เพื่อความอยู่รอดไงในยุคโควิดเนี่ยนะ อ่าถ้าเผื่อเป็นการขายของเนี่ยอย่างห้างสรรพสินค้าก็ต้องทำเพราะอะไรห้างมันปิดอ่ะยอดขายมันไม่มีใช่ไหมเออห้างสรรพสินค้าเอ่ยร้านค้าเอ่ย
ครับ อย่าง การอย่างขายของเนี่ย ร้านขายของเนี่ยเรา เราสามารถมีคนมานั่งรับเมนูแบบเห็นหน้าอย่างเงี้ยได้ไหม
ได้ได้ได้หมายถึงว่าแม้ว่าอยู่ในสภาพ
คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกดผ่านแพลตฟอร์มขายของทั่วๆไปผมผมกำลังคิดว่าเอ๊ะทำไมเราทำไมร้านอาหารไม่สามารถมีมีแพลตฟอร์มของตัวเองหรือว่าทำอะไรของตัวเองก็ได้ที่ที่รับออเดอร์เนี่ยเอ่อกดเข้ามาปั๊บกดโทรศัพท์เข้ามาก็เห็นหน้ารับออเดอร์คุยอะไรถามเลยมีอะไรบ้างอะไรเงี้ย
ต้อง อ๋อ ได้ได้แต่ว่ามันไม่ทันการมันไม่เพียงพอถ้าเผื่อเรามีลูกลูกค้าน้อย เราระบุลูกค้าได้มันไม่เป็นไร
อันนั้นทำได้ อืมอืม
ถ้าเผื่อเรามีลูกค้ามาก เราไม่สามารถดูแลอย่างนั้นได้เหมือนกับ
อ่า ทำอย่างนั้นไม่ได้
เราเรากลับไป
แสดงว่าเนี่ยผมก็เลยชวนอาจารย์คุยต่อว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นธุรกิจที่ลูกค้ามันไม่ได้เยอะแบบร้านอาหาร เราสามารถที่จะทำการตลาดแบบ face to face ผ่านออนไลน์ให้กับลูกค้า
ได้ยังได้เลย
อืม
มันมันก็ยังได้ก็คือ
อืม
เอาไอไอไอการตลาดแบบ face to face ใช่ไหม
อ่าฮะ
ถ้าเผื่อร้านร้านค้าร้านอาหารเนี่ยมันอาจจะทำได้ยาก
ครับ
แต่เราไปดูนะอย่างเช่นศูนย์บริการ
อืมอืม
ศูนย์บริการของรถยนต์เนี่ยยังทำได้
อืม
ก็ให้ให้พนักงานนะโทรหาลูกค้าเหมือนเดิม
อืม อืมอืม
ที่อย่างนั้นนะอ่าก็ยังมาใช้บริการของเราหรืออะไรเงี้ยก็ยังปลอดภัยอยู่
ครับ
อย่างเงี้ยนะครับอันนี้มันมันมันไม่เป็นปัญหา
ครับ
เนี่ย
อืมอืม
อันนี้คือคือการที่ มันต้องแยกอะแยกประเภทของธุรกิจอะมันไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะเหมือนกัน ถ้างั้นเนี่ย
แต่แต่เป็นการแบบ face to face ไปหาเขา
ได้ได้
โดยตรง อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่คนเรายังยังต้องการปฏิสัมพันธ์คนเรายังต้องการความเป็นมนุษย์อะ
เออ อืม การเห็นหน้าไม่เห็นหน้าจำเป็นไหมอาจารย์ว่า
จำเป็นจำเป็น
อืม
จำเป็นสำหรับคนบางกลุ่มและไม่จำเป็นสำหรับคนบางกลุ่ม
อืม
เอางี้ก่อนถ้าเผื่อ เราเราแยกไปนะ Generation Y กับ Generation Z อย่างเงี้ยนะครับเขาเกิดมากับยุคเทคโนโลยีใช่ป่ะเขาเกิดมากับยุคอินเทอร์เน็ตเขาต้องการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นหลัก
อืมอืม
แต่ว่าอย่างรุ่นพวกเราเนี่ยเขาเรียก Generation X เนี่ยเนี่ย
อืม อืม
เราต้องการพบคนเป็นหลัก นะครับ
ครับ
นะถ้างั้น เอ่อถ้าเกิดสรุปสรุปตอนนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปตอนนี้ก่อนนะก็คือ
บิ๊กบิ๊ก ครับ ครับ
ไอ้ Hybrid หรือไม่ Hybrid หรืออะไรเนี่ยมันก็ต้องตอบสนองต่อต่อเขาเรียกว่ากลุ่มของลูกค้า
อืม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 
นะ ลูกค้าบางคนก็ใช้ใช้ประโยชน์อันนี้เยอะนะครับใช้ลูกค้าบางคนก็ใช้ประโยชน์จากไอ้ Hybrid เนี่ยน้อยเราก็ต้อง
อืม
เขาเรียกว่ามีผลิตภัณฑ์ที่มันเลือกสรรไปแต่วันนี้เรากำลังจะเตือนใช่ไหมสำหรับมุมมองของนักการตลาดว่าต้องปรับตัว
ครับ ครับ
เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยเข้ามาในโลกแล้ว
เอ๊ะดูท่าทางจะยาวไปนะครับสงสัยต้องติดตามใน อี พี ต่อไป
พร้อมไหม
ครับ พร้อมอะไรครับ
องค์กรนะองค์กรเนี่ยองค์กรแบบ
เพราะ
Hybrid มันเป็นยังไง
อ๋อ
เออผมผมอยากจะรู้
ผมผมนึกว่าพร้อมจะถูกกักตัว
ไอ้ เราจะเป็นคนโชคดีนั่นน่ะ